สวัสดีครับทุกท่านครับมื้อนี้นำพาทุกท่านมาชม นกกระยางขาวครับ ที่นี่บ้านหนองแก้ว ตำบลหนองแก้ว อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษครับ พื้นที่ตำบลหนองแก้วยังอุดมสมบูรณ์ครับ ป่าไม้ยังคงหลงเหลือ เกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับ และ ป่าไม้ยังอุดมสมบูรณ์ พื้นที่ยังอุดมสมบูรณ์ครับ มีแหล่งน้ำธรรมชาติหลายแห่งครับ และนี่คือ แหล่งน้ำธรรมชาติอีกแห่งหนึ่งครับ มีนกกระยางขาว มาจับหาหอยหาปลา อยู่ในแหล่งน้ำนี้ครับ เชื่อมต่อระหว่างบ้านหนองแก้ว กับบ้านกอกครับ นี่ครับนกกระยางขาว เป็นภาพที่เห็นจนชินตาครับ ขับรถผ่านไปผ่านมา จะเห็นฝูงนกกระยางขาวครับ ประมาณจัก สิบถึงยี่สิบ ตัวครับ หากิน อยู่ในหนองน้ำใกล้ๆกับหมู่บ้านครับ นี่คือความสวยงามของธรรมชาตินำบรรยากาศความสวยงามของนกกระยางขาว และ ความสวยงามของพื้นที่ ตำบลหนองแก้วมาให้ทุกท่านได้ชมกันครับ